โดนครับโดนครับ ตามมากัดข้างๆเลยนะครับผม เหยื่อหายไปเลยครับ ใสสวยอยู่นะครับผมช่อนสระน้ำนะครับผมนี่ครับสภาพใหม่ ตีล็อกข้างนะครับผม ย้ำๆ อ่ะนี่นะครับ เหยื่อกัดเหยื่อหายไปเลยครับ เบ็ดทางเดียวใช้เป็นเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับผม แต่เหยื่อหายไปแล้วนะ <laughs> เหยื่อตกเด็กตกปลาแอร์ไลน์สีเขียวเลมอนนะครับผมวิธีตีไป ปลาช่อนใสสวยเลยครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับผม สุดยอดมากๆครับฝากผลงานด้วยนะครับผม